ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆมื้อนี้ผม จะบอกว่า จะให้ FC เบิ่งนะครับ วิธีสังเกตเบิ่งการขังแก๊สนะครับ เป็นหยังผมถึงได้ขังแก๊สแล้วก็การขังแก๊สน่ะมันดีอย่างใดนะครับ การขังแก๊สก็คือ มันสิเฮ็ดให้ความร้อนนะครับ อยู่ในถังเฮาหรือว่าอยู่ในท่อแกนกลางเฮาได้สม่ำเสมอนะครับ เห็นบ่ครับ ท่อแกนกลางเฮาสิแดงตลอดเลยนะครับนะครับ เป็นผลดีนะครับ เราผมสิเฮ็ดเป็นเบิ่งเฮ็ดให้เห็นว่าเป็นข้อแตกต่างนะครับ ว่าถ้าเฮาบ่มีการขังแก๊สอะมันสิเป็นแบบใดนะครับ เดี๋ยวผมสิเอาอัน ที่ครอบนั่นออกนะครับ ที่ขังแก๊สนั่นออกว่า ถ้าเอาออกแล้วมันสิมีปฏิกิริยาแบบใดนะครับ เห็นบ่ครับ FC เห็นบ่ ถ้าเฮาบ่ขังแก๊สไว้นะครับ ท่อแกนกลางเห็นบ่ครับ มันสิบ่แดงเลยนะครับ ก็แสดงว่าอุณหภูมิในถังมันต่ำลงนะครับ อุณหภูมิมันต่ำลงทันทีนะครับ แล้วก็บ่ฮ้อนสม่ำเสมอนะครับ แต่ถ้าเฮาใช้วิธีการที่ว่าเฮาเอาที่ครอบนะครอบไว้นะครับขังไว้มันก็สิแดงตลอดนะครับ อุณหภูมิในถังเฮาก็สม่ำเสมอ ไม้ก็สิคายแก๊สอยู่ตลอดเวลานะครับ ผมคิดว่าแบบนี้นะครับ ถ้าเฮาเอาใส่ไว้แบบนี้มันก็สิแดงตลอดแล้วก็อุณหภูมิมันก็สิร้อนตลอด การคายแก๊สมันก็สิยาวไปตลอดนะครับ เดี๋ยวผมสิเอาใส่อีกรอบนะครับ ครับ คอยเบิ่งปฏิกิริยาของท่อแกนกลางมันก็สีแดงขึ้นนะครับ เห็นบ่เริ่มแดงแล้วนะครับ เห็นบ่ นะครับ ผมว่าถ้าใส่วิธีนี้นะครับ ผมว่ามันก็มีผลนะครับ ลองวิเคราะห์เบิ่งนะครับ ผมว่ามันมีผลนะครับ ถ้าเกิดเฮาบ่เฮ็ดน่ะ อุณหภูมิในเตาหรือว่าในถังเฮานี่ มันก็สิลดลงคือกันนะครับ เห็นบ่ครับ ถ้าเฮาครอบไว้แบบนี้เห็นบ่ท่อแกนกลางเฮาก็สีแดงตลอดเห็นบ่ครับแดงแดงตลอด ความร้อนก็สิบ่ไปใดนะครับ ความร้อนก็สิม้วนตัวลงมาข้างล่างแล้วก็ เฮ็ดให้ อุณหภูมิคงที่นะครับ ผมมาวิเคราะห์แบบนี้นะครับ เห็นบ่แดงๆแล้วครับ แดงขึ้นตลอดแล้วครับ ผมก็เลยคิดว่าการเฮ็ดวิธีนี่หนึ่งมันดีนะครับเฮ็ดให้ความร้อนสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็บ่ได้หายไปใดนะครับ ให้ FC ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ เอาครอบไว้นะครับ ครอบไว้ตอนคายแก๊สนะครับ ผมก็ว่ามันสิลดปัญหาเรื่องแก๊สวูบแก๊สดับได้นำนะครับ เห็นบ่ครับนะแดงตลอด นะครับ ก็สบายนะครับ การเผานะครับ ถ้าบ่เฮ็ดนี่มันแตกต่างกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ